สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้โรตีก็มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะสำหรับสาวๆออสเตรียนะคะ ที่กำลังจะไปต่อบัตรต่างด้าวค่ะ ใบอนุญาตให้พำนักอาศัยนะคะ ที่นี่ก็จะเรียกว่าเป็น Aufenthaltstitel นะคะ สำหรับโรตีเนี่ยโรตีก็มาอยู่ที่นี่เข้าปีที่สิบเอ็ดนะคะ ก็ไปต่อมาแล้วหลายครั้งนะคะครั้งแรกๆก็อาจจะยุ่งยากหน่อยนะคะต้องเตรียมเอกสาร หลายอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โรตีก็ไปต่อมาครั้งที่หนึ่ง หนึ่งปีครั้งที่สอง สามปีครั้งที่สาม สามปีนะคะ แล้ว หลังจากครั้งที่สามเนี่ยโรตีก็มีใบเรียนภาษานะคะเรียนภาษาเยอรมันแล้วเราก็ไปสอบ โรตีได้ถึงระดับ บี สอง นะคะ เบสวาย เราก็เลยเอาไปยื่นนะคะ หลังจากนั้นโรตีก็ได้ห้าปีค่ะ ได้มาครั้งนึงแล้วนะคะแล้วก็ครั้งเนี้ย ก็เป็นห้าปีครั้งที่สองนะคะเดี๋ยวโรตีขอเล่าให้ฟังเพราะว่าช่วงเวลาที่โรตีไปต่อเนี่ยมันเป็นช่วง ของโควิดนะคะก็จะ มีขั้นตอนที่แบบไม่เหมือนเดิมอะนะคะ ขั้นแรกเลยอะโรตีก็ โทรไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะของตมนะคะเขาก็จะมีประจำอยู่นะคะอยู่เขตนอยเคียเคนค่ะข้อมูลอาจจะแตกต่างกันกับสาวๆที่อยู่ในเวียนนาหรือว่าอยู่ทางรัฐอื่นนะคะแต่คิดว่าก็ไม่น่าจะแตกต่างกันเยอะนะคะ ขั้นแรกโรตีก็โทรไปบอกว่าเนี่ย บัตรของฉันเนี่ยกำลังจะหมดอายุวันที่ยี่สิบหกเขาจะอนุญาตให้เราต่อก่อนได้ล่วงหน้าได้สามเดือนนะคะก่อนก่อนวันหมดอายุโรตีก็โทรไปแล้วก็ ฉันสามารถไปยื่นเอกสารอะไรได้เมื่อไหร่เขาก็บอกไม่ต้องมาไม่ต้องมาฉันกลัวฉันกลัวฉันกลัวโควิดเธอไม่ต้องมา อ้าวแล้วถ้างั้นให้ฉันทำยังไงเขาก็เลยบอกว่า เธอมีปากกาจดไหมมาจดเลยนะส่งอีเมลมานะถึงคนนี้ข้อความว่าอย่างนี้ฉัน นายนั่นนางนี่เลขที่บัตรอันเก่าอันนี้ เลขที่พาสปอร์ตอันนี้วันเดือนปีเกิดนี่มีความประสงค์จะขอต่ออายุบัตร บัตรต่างด้าวตัวนี้นะคะ โรตีก็โอเคก็สะดวก แล้วอย่างเคสโรตีก็ก็เลยถามเพิ่มเขาอะนะคะว่าฉันต้องเตรียมเอกสารอะไรไหมพอดีฉันเปลี่ยนนามสกุลก็เลยบอกว่า โอเค ก็งั้นก็เพิ่มใบทะเบียนสมรสมาแล้วกันหนึ่งใบแล้วก็พาสปอร์ตใหม่หนึ่งใบโรตีก็สแกนนะคะแล้วก็ส่งพร้อมไปกับกับอีเมลนะคะที่ส่งไป หลังจากโรตีส่งอีเมลไปนะคะก็ประมาณห้าวันนะคะช่วงนี้เจ้าหน้าที่อาจจะงานน้อยนะคะทำงานกันเร็วมากเขาก็ส่งจดหมายกลับมานะคะพร้อมกับเป็น เป็นตัวแบบฟอร์มอะค่ะ ว่ากรุณาไปถ่ายรูปมานะ รูปสำหรับติดพาสปอร์ตนะคะ แล้วเอามาแปะตรงนี้ แล้วก็ใช้ปากกาสำหรับเซ็นชื่อเหมือนเหมือนเวลาเราเซ็นข้างหลังบัตรอะค่ะ เซ็นตรงนี้นะ แน่นๆเลยนะ ตัวใหญ่ๆโตๆเลยนะ ในช่องนี้ แล้วก็เซ็นตรงนี้สองที่ แล้วกรุณาส่งกลับ ใส่ซองจดหมายแล้วก็ส่งกลับนะคะ โรตีก็ ก็ไปถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปพาสปอร์ตที่นี่แพงมาก ยี่สิบ ยูโรค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าใส่ความ สิบเก้า ยูโรนิดๆนะคะ แต่ตีไป ยี่สิบไปแหละคำนวณง่ายนะคะ โรตีแก่แล้ว แถม ยี่สิบ ยูโรแถมปกพาสปอร์ตมาด้วยนะคะ แต่ถามว่าฉันอยากได้ไหม ฉันไม่ได้อยากได้เลยนะคะ โรตีก็มีรูปเรียบร้อย ก็เอากลับมาแปะในแบบฟอร์มเซ็น แล้วก็ใส่ซองจดหมายแล้วก็ไปส่งนะคะ ถามว่าบ้านกับบ้านกับไอ้ที่ที่จะไปทำไอ้สำนักงานตำรวจเนี่ย ห่างขับรถกันแค่ประมาณเจ็ดนาทีอะค่ะ เขาบอกให้ส่งทางจดหมายเท่านั้น เราก็ไปส่งจดหมายลงทะเบียนนะคะ ก็เสียตังค์ไปอีก สามยูโรหกสิบค่ะ หลังจากนั้นอ่ะเขาก็ส่งจดหมายกลับมาหาโรตีอีกฉบับหนึ่งนะคะ บอกว่าเอกสารทุกอย่างเอ่อได้รับแล้วกำลังดำเนินการอยู่ให้เอ่อโทรมาทำวันนัดมารับ มารับบัตรนะคะ โรตีก็เลยโทรกลับไปครั้งหนึ่ง เขาก็เลยบอกว่า เออยังไม่ยังไม่ได้นะ ยังไม่เสร็จนะ ต้องรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเธอรอรับโทรศัพท์จากทางตำรวจแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเมื่อวานเนี่ยโรตีก็เลยได้รับโทรศัพท์นะคะ เขาส่งอีเมลมาก่อนแล้ว แต่ว่าโรตีไม่ได้ดูอะค่ะ มันเข้าไปอยู่ในกล่องอีเมลขยะนะ ให้ไปรับค่ะ แล้วก็วันที่ไปรับเนี่ยก็คือว่าต้องไปเซ็นเอกสารแล้วก็จ่ายเงินนะคะ โรตีจ่ายไปเท่าไหร่นะ ต้องดูโพยค่ะ สองร้อยยี่สิบสี่จุดสามศูนย์ ค่ะ สำหรับ ห้า ปีนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเหมือนรัฐบาลนโยบายทางการให้วีซ่าระยะยาวขึ้นไปโรตีก็มีสิทธิ์ถือวีซ่าระยะยาวมากกว่านี้ค่ะ แล้วแต่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของทางรัฐบาลนะคะ เจ้าตัวการ์ดที่โรตีได้มานะคะ ก็จะรูปก็จะใหญ่กว่าเดิมค่ะ แล้วก็สีก็จะไม่สวยเหมือนเดิมนะคะ เมื่อก่อนสีชมพูจะแบบว่าสวยๆ อันนี้แบบเทาๆแบบอึมครึมอะค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีรูปเราเล็กๆอีกอันหนึ่งนะคะ ก็เป็นปกติทั่วไปมีเลขที่บัตรมีวันเดือนปีเกิดอะนะคะ เนี่ยโรตีก็ใช้ได้อีกห้าปีค่ะ สองร้อยกว่ายูโร อันนี้ก็ คิดว่าสะดวกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าในช่วงโควิดอะค่ะ เราก็ไม่ต้องไปนั่งเฝ้า เราก็ไม่ต้องไป นั่งในห้องกับเจ้าหน้าที่นานๆ เขาก็เตรียม แต่ว่าอ่ะโรตีลืมเล่า ตอนที่โรตีไปถามเขาว่า โทรไปถามเขาว่าจะให้ฉันไปรับบัตรได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ย เขาบอกว่า เออเธอออกต่างประเทศมาหรือเปล่า บอกเปล่าค่ะ ไม่ได้ไปไหน ถ้าออกต่างประเทศมาแล้วเธอกักตัวหรือเปล่า บอกไม่ได้ไปไหนค่ะ อยู่บ้านตลอดเลย แล้วก็ที่รัฐบาลเขาประกาศให้ไปเช็คโควิด เมื่อวันที่ สิบแปด มกราโรตีก็ไปมาแล้วค่ะ เอ่อ ฉันผลเป็นลบ โอเค โอเค งั้นมาได้ เอาหน้ากากมาด้วยนะ <laughs> ตำรวจน่ารักมาก <laughs> ค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ โรตีก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆที่ยังไม่มีข้อมูลหรือว่ากำลังวีซ่าของใครที่กำลังจะขาดเร็วๆนี้จะต้องไปต่อใหม่นะคะ เผื่อจะมีใครที่เคสตรงกันกับของโรตีบ้างนะคะ ก็ไปติดต่อหรือว่าถ้าให้แน่ก็คือโทรไปสอบถามข้อมูลกับที่ที่ตำรวจก่อนได้เลยค่ะ จะได้แบบไม่เสียเวลานะคะ โรตีขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ